ทำไปเถอะครับ ไม่มีใครว่า
ว่าทำแล้วถ้ามั่นใจก็ทำเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่สยามใจกลางเมืองแบบนี้นะคะ กับรายการ Talk to me by BCS ค่ะ คิดยังไงกับคนที่ทำศัลยกรรมในยุคนี้บ้างคะ
คนที่เขาทำก็มีความมั่นใจครับ เราแบบอย่าไปมองว่าคนทำศัลยกรรมแบบแปลกประหลาดอะไรอย่างเงี้ยมัน เดี๋ยวนี้โลกมันพัฒนาไปไกลแล้วครับ ก็คือถ้าทำแล้วเรามั่นใจก็เราสวยหรือเราไงก็ทำไปเถอะครับ ไม่มีใครว่า
ว่าทำแล้วถ้ามั่นใจก็ทำเลยค่ะ
ดีค่ะสวย เสริมความมั่นใจดีค่ะ
มันเปล่งประกายเนาะแบบว่าหน้ามันจะเต็มมากเวลาคนทำแบบศัลยกรรมมาแล้ว
มันเป็นเรื่องปกติมากเลยค่ะ เพราะว่าส่วนมากถ้าเราไม่มั่นใจใน อย่างเช่นว่าเราไม่มั่นใจจมูกตัวเอง แล้วก็ไปทำจมูกตัวเองให้มีความมั่นใจมากขึ้น
คิดว่าไม่ผิดนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่มั่นใจเราก็ศัลยกรรมให้เรามีความมั่นใจขึ้นค่ะ
ทำแล้วมีความมั่นใจขึ้น
ชอบอะไรในร่างกายตัวเองบ้างคะ
หน้าอกค่ะ ตา
จมูก แต่คนนี้ชอบจมูกตัวเอง
ถ้าอยากเติมอะไรในร่างกายนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยที่เพิ่มความมั่นใจยิ่งกว่าเดิมอยากทำอะไรในร่างกายบ้างคะ
ทำหน้าอก
ทำหน้าอก
ทำตาค่ะ
อย่างคุณสองคนแบบเท่มากเลยอยากให้กำลังใจกับใครหลาย ๆ คนที่ยังไม่มั่นใจหน่อยค่ะ
สำหรับผมเมื่อก่อนผมก็เป็นคนไม่มั่นใจคือแบบพอเราอยู่ไปปุ๊บเราชอบเราเห็นปุ๊บเราก็ลองทำไม่มีใครว่าหรอกครับ มันเป็นสิทธิของตัวเราแต่งไม่เถอะครับ อย่าไปเขินไม่อายครับเชื่อผมยังไงมันก็ดีต่อตัวเราครับ
มั่นใจก็ลุยเลยค่ะแบบไม่ต้องไปกลัวว่าคนอื่นจะมองยังไงค่ะ จะทำอะไรก็มันอยู่ที่ตัวเราค่ะ ถ้าเรามีความมั่นใจก็จัดเต็มที่เลยค่ะ
ออกมาเถอะค่ะ เรามีชีวิตแค่ครั้งเดียว <laughs> ออกมาใช้ให้มีความสุขเถอะค่ะ
ถ้าตัวเองอยากสวยก็ต้องแต่งให้สวยอะค่ะ ก็ต้องมีความมั่นใจในตัวเองสูงด้วย
สู้ๆนะคะเราต้องมีความมั่นใจค่ะ
ลุกขึ้นมาส่องกระจกค่ะ แต่งหน้าแต่งตัวแล้วก็เลิศเชิด ค่ะ
ว่าถ้าวันนี้ยังไม่มั่นใจก็ลองลุกขึ้นมาทำอะไรใหม่ ๆ เพื่อแบบว่าให้พรุ่งนี้มั่นใจกว่าเดิม